มามามา
พันดูสิเด้
พันกระปุ่นเนาะพ่อพี่น้อง
อืมเป็นไงพอพี่น้องอยากทำได้เลยเนาะ
อ่า
พันเป็นว่า
ไม่ได้เข้าห้านดูนะพี่น้อง
พันปลา
หันปลา
อืม
มามา
ว้าว
บ่
เฮ้ยพักกับมึงเนี่ย
อืม
พักกันดี
พอดีนี่
เออ มันเตรียมมาให้ห่อโดยเฉพาะเลย
โอ้ย มามา บ่วงหมูมีเนาะ
จุ่มเลยบ่จิเลย
จุ่มรถโอ้ย เอาได้อยู่ได้อยู่
เอาเป็นเจ้า
เอาเป็นบ่ โอ้ย มาพี่น้องเอ้ย อืม
มาขอเสียหอยก่อน
อืม ตัว มีหยังเจ้าคือบ่ถือสากมาบ่แซ่น
ฮะ อ๋อ
คือบ่ถือสากกับโคกมาเฮ็ดหยัง
ต้องมีตัวนี้มันต้อง
โอ
มันต้องสั่งให้โตมัน้พี่น้องเนาะ
เนาะ เอาสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้ อ
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้
ต้องสั่งให้โตได้บ่จิตได้มาบ่จิตอ่ะ
อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ปาโตอยู่ทางไหนก็มื้อนี้
อยู่บ้านอย่างกอบ้านโคกอย่างกอโคกกลางนี่แหละ
โคกลางเนาะ
ขายมาโคกกลาง
มาหาอ้ายจอยพี่น้องเอ้ย
ปลาอ้อยพี่น้องเนาะ
อยู่ป่าอ้อยมื้อนี้ก็ได้ มาสองคนเนาะพ่อพี่น้องมา
เข้าได้เนาะ
อ่า เพราะว่าทางทีมงานเฮาก็ เวียกแน่พี่น้องเอ้ยไปทางนั้นแน่ทางนี้แน่เนาะ
มีแต่ผู้ มีแต่ผู้อันนั้นอย่างก็
มีหลายบ่
เรียกลาย
เออ
ปลูกมันมาหันไปปลูกมันเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย
บ่ตาก็ไปปลูกมันพี่น้องเอ้ย อ่า
ปลูกมันปลูกอย่างหมดแล้วไผก็ได้
อ่าโต ทั่วได้น่ะเนาะ
ทั่วได้บ่จิได้
ทั่วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพันมันเด้
เออ
ปิ้งปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมนูปิ้งปลาสองคนนั่นสิเบิดบ่นี่มึงแน่นี่เนาะให้กลัวหัวมาเงามึงแน่
เนาะปูเจ้า
ชาวพันธุ์ได้นี่น่ะ
ปูวิ บ่บางห้างคือบ่ได้หลายปานนี้บ่
อาหารเนี่ยเฮาเคยกินประจำเด้
พอแล้ว
เพิ่นว่าเมนูมีเมนูหยังเด้ว่าซั่นเนาะซื้อข้าวนี่เพิ่นว่าได้
อ๋อมีแล้วเนาะ
เออ มีแล้วว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้อปิ้งปลาว่าเนาะพ่อพี่น้อง
ไม่ได้กินแต่ลนเลยพี่น้องแล้วขึ้นจากปิ้งปลา
นะ เปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศเด้อเนาะพ่อพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ
หากินแบบ เอ่อกิน ไปกินอยู่กลางป่ากลางร้อนที่นะพี่น้องเนาะ
อ่า ก็
คือคักกันนะ
แม่นแม่นแม่นเอาโอ้ยผักก็ได้เนาะเบิดสวนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
เลยโอ้มันหมายไปเลยมันถึงห้อน
เออ ตาโตกินบ่เบิดให้บ่จิตเด้อ
ต้องคือ
อืม
ถือกระบวงมาได้เหมือนเนาะ
โดยโดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาสาดก่อนเนาะ เอาสาดก่อนโอ้ยเลดคักพี่น้องเอ้ย
ถ้าชนะคนนี้
เออ
เอาตัวไปแล้วบ่เลย
มาชวนอะไรดิ เอาอันน่ะไปไม่ฮักห้องก่อนพี่น้องเอ้ยพอได้นั่งก่อน
ตาบ่มานำบ่เสียใจเด้อเพิ่น
อืม เพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นย่านนั่นน่ะ มันช่วยเพิ่นว่าน่ะ มาทันก็สิมานำอยู่
เก็บได้เลย
ฮะ
เก็บ
ปา ตะ
เบิ่งไปสิเอาคำแรกเลย
คักกะดีนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยปิ้งปลา มีโน่ปิ้งปลา โอ้ยรถรถก็มีพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
โอ้บ่จิต
ฮะ ยังอีก
อืม
ก้างบ่ ก้างปักบ่
กลางปักโอ้ยเดี๋ยวก้ระปลาเลยกันเนาะ
โอ ย ปลาปลาตายได้ยังไงนะมันนั่นอยู่เนาะเจ้าก็ได้
อ๋อ ออกก่อน ไป
อืม มึงเนี่ยมึงเนี่ย
ก้างมันนี่นะ
อืมคักดี
อืม
อ่ะแค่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 สองมือ
เนื้อเนี่ยได้พี่น้องเนาะ
เนาะแน่นๆเลย มามามาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเนาะ
อืมเอาคือหลายชาติได้เลยบ่จิ
กันกี่ฝุ่นได้บ่จัง กี่ฝุ่นหลาย
ไป
อืม สองคนเนาะพอพี่น้องสิกินเบิดบ่
เอาครับ อ๋อ ตัวนี้
อืม
โอ้ยสาวพันกับบ่กี่ดีนี่
สาวพันมั้งเนี่ย
เนาะ
อืม
บ่มาห้างไว้หลายบัดนี้นะ
มา มึงมังนาวน้ำอีกบ่
ของเรากับพี่ใครทำ
เพิ่นสิใช้ไง
เอาใส่เจียวอะไรก็ได้
ใช่บ่
บ่บ่ใส่ก็ได้
บ่ใช่บ่
มันไปยากกว่าที่ไหน
ฮะ
อืม
ยากเลยบ่เห็น
อืม
โน้
อืม
แถบก้อนเฮมานำเนาะเข้าก็ได้ กินเบิดพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงเนาะ
<laughs>
หรือเบื่อเพื่อนได้เพิ่งก่อน
เอาเอาเอา
ทำไมก่อน
เอาบ่
อืม
ไปบ่มึงแนวน่ะ
มาบ่เขาปากกันยากไปที่ไหนอืม
บ่ไปบ่ ไป
บ่บ่
โต
พี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเทื่อเด้อน้องพ่อพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันน้องพ่อพี่น้องอยู่ป่าอยู่ดอน
กินข้าวกันเด้อเนาะ
ไปได้ทางไหนเนาะ
งานเนาะ
เออ
เพื่อตื่นได้เนาะ ขอให้ยอดวิวปังเด้อ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออไปได้ตาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง อืมก็
ว่าข่อยเจ็บได้กี่เนี่ยเจ็บ
จะบ้า
เจ็บสองเทื่อเลยนะ เจ็บมือเลยกับว่าคำแรกกับจวดกับเจ็บก็ได้กินรวด
กินก่อนเบิ่นพี่น้องนั่นเนาะ
เออก็แสบได้บ่
นั่นแหละแม่งอ่ะ
แต่บ่แสบเลยแสบ
แก้วบ่
แก้วเลย
อืมมีกระปุ่นน้ำอีกแน่พี่น้องเอ้ยเอ้า ทำสิกินเนาะบ่จิตกับบ่แสนพี่น้องเอ้ยกินอ่างพ่อแม่พี่น้องนี่ได้พี่น้องอ่ะ
เนาะ มีเพิ่นอยากทำเนาะ
<laughs> อืม
ไม่พักก่อน
โอ้ย
ต่อเลยข่อย
มึงไงเนาะ อืม
เมื่อก่อนจะพันอะไรบ้าง
มาพันเนาะหาลองพันเนาะ
เอาเนื้อปลาใช้
เอาเนื้อปลาเอา อืม
นะครับ ฝุ่นใช้ไป
กระปุ่นเนาะ อืม
ฝุ่นใช้นี้
เห็นได้ป่ะนี่
นี่พักแค่นั้นนึง
พักห้องได้กับพักห้องอีกนี่ดิ
จะพันเป็นป่ะ
เออ
เขาเด้อ
<laughs>
จะไปให้ได้กี่เนาะ
เอออ๋อ
อืม ลงก่อนพี่น้อง
อืมเนาะพันข้าวปุ้นในพี่น้องเอ้ย
เอาท่าเฮ้ย
มันดูแจ้งอยู่บ่ล่ะ มันต้องบัตรหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตั้งชื่อด้วยนะบ่จิตนะ โอ้ได้อยู่บ่เซนเลย
ว่า
ได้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  อ่าขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเอาแบบนี้เด้อเนาะ มาพี่น้องเอ้ย อ่า
เอาครับว่า
สีสีเบิดๆเล็กน้อยเนาะ อ่า
เอาครับผมไว้มากบ่
มาคำอ่าพาเมียลงสวรรค์ไปห้องหมอ เพราะว่าพี่น้องทั้งเมียอ่าเขาห้องหมอ เนาะ
เอ่อ
มีแต่พี่น้องมีแต่ ทีมงานกับไปคนละทิศคนละทางเบาบนเพย
ส่วนมัน
บาลากกับส่วนมันอืม ดู
อ่ะพี่น้อย
ก็เลยยังเหลือแต่บัจิตกับบัแสนมัน เมื่อวานนี้บัแสนกับบัจิตกับบัแบมกันพี่น้อง
แต่ลุยผู้เดียวได้ป่ะ
อ่าเพราะว่าซื้อ ซื้อของมาเมื่อวานนี้กัน
ลุยผู้เดียวซัดใต้ชั้นเนื้อพี่น้อยเนาะ
อืม อืม
อีกตามมาแล้วพี่น้อยเนาะไปมีเวียกก็ไป
นี่ตาม แมนแมน
ถ้ามึงมีเวียกก็ไปต้องกันให้เก่า
แมนพี่น้องเลย
ตามมาแล้วพี่น้อย
อืมเด้อมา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 
พันดูสิเลย
พันกระปุ่นเนาะพ่อพี่น้อง
อืมเฮ็ดให้พ่อพี่น้องอยากทำได้เลยเนาะ
อ่า
นี่ พันเป็นว่า
ไม่ได้เข้าห้านดูนะพี่น้องเลย
พันปลา
หันปลา
อืม
มามา
น่ะ
บ่
เฮ้ยพักกับมึงเนี่ย
อืม
พักกันดี
พอดีนี่
มันเตรียมมาให้ห่อโดยเฉพาะเลย
โอ้ย มามา บ่วงบ่มีเนาะ
จุ่มเลยบ่จิเลย
อืมจุ่มรถโอ้ย เอาได้อยู่ได้อยู่
ห่อเป็นเจ้า
เอาเป็นบ่
<laughs>
โอ้ย มาพี่น้องเอ้ย อืม
เบิ่งเขาจะห่อบ่
อืมอืม ขักนะ
เรียบร้อย
อืมเด้อ
ต้องห่อแบบ เย็นๆให้กัน
อืม
อ่า เนี่ยปลามันปลาตัวนี้ ตัวแปดสิบได้บ่จะได้
ไปชิพุ่นบ่
รวมรวมกับ ผักหญ้า
อืม
พอดี พอดีเป็นเก้าสิบห้ายังบ่ฮอดแสนนะขาดอยู่ห้าพัน ขาดอยู่ห้าพันกีบพี่น้อยแต่ถือว่าได้อยู่ได้พอกินอยู่เพราะว่ามันมีชุด
พี่น้องพี่น้อง
นี่เด้ ถ้าพุ่นกับป่าน้ำเนาะ
พันพันกับปุ่นเนาะ
อ่า
มาพี่น้อง
คำใหญ่แท้
อืม
นี่
นี่เนาะ
พี่น้อง ทำยังไงให้เบิ่งเนาะ
อืม
อ้าวพี่น้องเห็นไหม มามาพี่น้องเนาะมันจะพุ่นเนื้อปลาอย่างนี้ฮะ อืม
คือ จุดส่งมามันเนาะพี่น้องก็ มาหาจอยอ่าเป็น มีข่าวว่าเพิ่นได้รถแล้วนะ
อืม
ตั้งใจมา แต่เพิ่นว่าบ่ บ่พอฮะบ่พอรถ
ได้สิเวีย
อืม
แต่บ่เป็นหยังโอกาสหน้าก็ได้
โอกาสหน้าโอกาสหน้า
โอกาสหน้าเขาจะมาเบิ่งก็ได้
แม่น
เบิ่งเราเขา ผู้ว่าเพิ่นได้ขี่ได้ได้เอามาสอบขี่แล้วนะ
อืมมีรถก็ดีไปเนาะ
ตอนแรกยันว่าเขาเอาเงินให้เพิ่นได้หรอก ได้เพิ่นไปก็คือไปเอาเนาะ
อืม มาพี่น้องเอ้ย <coughs> ปาโต ก็ดี
ทำใจว่า
อ้าวบ่ใช่เฮ็ดได้ยำดอกเนาะ
เดี๋ยว ก็เป็น
อืม
อืม ให้ไปทอนบ่
หึเขา
เออ อืมทำต้นของ
อืม
แซ่บหลาย
เป็นเป็นบาดเป็นแผลขึ้นไปจิ
เนาะ
ยังไปเช้าอยู่ไปจิเนาะ
นี่
มาพี่น้อง
จะหาแบบนี้
มา
นี่มันเป็นผงบ่นี่ นี่ว่า
อืม
ก้างมันคู่ๆออกกันกันกันนี่คือว่า
เบิ่งเออเบิ่งกลางข้าคอ บางน้ำเอาไว้เริ่มงาน
อืมอะไรนะ
อืม ไปที่รถไปดีแบบ อยากนอนพี่น้อง
เอาเนาะ
พอได้ ซื่นไง
นี่เอาเจ๊ นี่นี่
อืม
นี่
เห็นบ่
นี่ผักไทยนี่
อืมมามา
นี่
อืม
<laughs> หลบรั้วไปนะ
ทำไงดีเนาะ มามามาก่อน
นี่ นี่ไอ้ว่านี่
เออ
มันเป็นม่งไอ้ว่านี่ไอ้เชียงอะไรได้น้ำมันน่ะนี่
ที่บ้า
นี่พี่น้องไอ้เนาะ
มา พักกะไรพี่น้องเอ้ย
อื ม
เอาสิกลับไปทางชิโน่อีกบ่
นะ
เออ กลับคืนพี่น้อง เดินไปทางนั้นต่อ
อ๋อ
มาจะมา เอาพี่น้องเอ้ย อืม
แซ่บไปพี่น้อง
อืม
อืม
เข้าดิ มา
แซ่บพี่น้อง ในช่วงเที่ยงพอดีเนาะ
อืม
ช่วงบ่ายโมง
ประมาณ คืออ๋อบ่ายโมงแล้วบ่
ได้บ่
บ่ายโมงแล้วอืม
เดี๋ยวเขากินข้าวแล้วก็แบบนี้
แม่
ซื้อมาไว้ไปหน่อยเนาะคำว่าบ่ซื้อมากอะ มันบางทีเขา เขาว่าเขามาเนี่ยมันบ่มีหม่องซื้อกับข้าว
มันไกลเติบเลย
นะ
เนาะเป็นบ้านชนบทเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าเอาเอาซื้อของไว้เขาอยากกินด้วยเจนะ
อืมเอา
บ่ได้ข่อยให้บ่ข้าวข้าวโดนเนี้ย
<laughs> บ้านนี่เลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเนาะ อืมจ้ะมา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 กินไก่ แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางบ่จิตเนาะกับบริษัทก็สิกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แล้วก็สิพากัน ไปเฮ็ดเวียกต่อ
แม่
อ่าด้วยสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
สักคำคือเก่าไปหน่อยเนาะ
กับ อ่ามอเตอร์ไซค์คู่ใจพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อืม
เอาไปได้ทุกที่บ่
ไปได้ทุกที่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอาโอเคอ่าก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ทางบ่จิตและก็บ่แสนทาง
โดย
อ่าทีมงานเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกินแซ่บๆอ่านัวๆพี่น้องเอ้ยอยู่ที่ อ่ากลางป่ากลางรอนเนาะอ่าอยู่ที่ไร่อ้อยพี่น้องเอ้ยว่าได้ก็ได้
ไปอ้อยเนาะ
เอาขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตและก็บ่แสนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยฮะ
เออสบายดี หากินต่อไปหน่อยเนาะ